สวัสดีครับเพื่อน YouTube ช่องเกษตรอีสานนะครับ วันนี้มาเรียนรู้ในการซ่อมตู้เย็น อาการก็คือไม่เย็นน้ำยาออกหมดนะครับ อาการนี้นะครับเรามา vacuum ก่อนนะครับอันดับแรกเราก็ใช้เครื่อง vacuum นะครับ ใส่สีเหลืองนะครับ ตรงท่อดูดนะครับ แล้วก็มาใส่เกลสเกลของเรานะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ วิ่งเข้าไปที่คอมนะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็คือมันดูดนะครับ มันดูดอากาศออกนะครับ คือ ติดลบศูนย์นะครับ มันจะติดลบศูนย์นะเวลามันดูดนะครับ ทีนี้เวลาเรานี้เราก็เปิดเปิดเพื่อให้อากาศไล่มานี้ดูดดูดดูดออกมาออกนี้ สักสิบห้านาทีหรือสิบนาทีนะเป็นอย่างน้อยนะ พอดูดเสร็จนะครับ เราจะรู้ว่าตู้เย็นเรารั่วอีกไหมเราปิดตรงนี้นะครับ ปิด ปิดมางี้นะ อ่าถ้าเลขศูนย์ติดลบศูนย์มันยังอยู่ในขีดเดิมนะครับขีดนี้ มันไม่เด้งกลับไปที่เลขศูนย์แสดงว่าระบบน้ำยาที่เรา อ่าเมื่อกี้หรือเชื่อมไว้มันอยู่นะครับ ที่เราหารูรั่วเจอเนาะ ถ้ามันไม่อยู่นะครับ มันจะเด้งไปเลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องหารูรั่วต่อนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำยากัน เดี๋ยวมาดูเทคนิคการเติมน้ำยาครับ พอได้ประมาณสิบหรือสิบห้านาทีนะครับ เราก็มาปิดตรงนี้นะเพื่อนนะปิดปิดเลย ปิดปิดเมื่อปิดตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็ปิดเครื่อง แล้วปิดสวิตช์เครื่องนะครับ เดี๋ยว นี่ครับไอเข็มนี้มันก็จะอยู่ติดลบศูนย์อยู่ตลอดประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ามันไม่ ไม่เด้งคืนมาตรงเลขศูนย์นะครับ แสดงว่า น้ำยาระบบของเราใช้ได้ พร้อมเติมน้ำยานะครับ เข้าไป นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเค พอได้ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้นะ เพื่อนเปิดตรงนี้ ตัวที่หนูนะจะ เปิดเพื่อที่จะเอาไปใส่กระป๋องน้ำยานะครับ อาร์ หกร้อย อี นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไปที่กระป๋องน้ำยาเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องหมุนตัวนี้ให้แน่นก่อนนะนี่ หมุนให้แน่นเลยครับนี่หมุนหมุนเข้าไป เพื่อจะเปิด หมุนหมุนหมุนปิดตรงนี้ก่อนนะ ประมาณนี้นะเพื่อนนะหมุนเสร็จนะครับอันนี้หมุนเข้าไปในขวด เวลาเราจะใส่น้ำยานะครับ เราต้องคลายตัวนี้ออก เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดให้น้ำยาวิ่งมาก่อน แล้วก็ปล่อยลมออกนิดนึง เพื่อให้เป็นอากาศที่มีแต่น้ำยานะครับ นะครับ แล้วก็เปิดใส่ตู้เย็นได้เลย สิบห้านาทีเสร็จนะครับเพื่อนก็ดูตรงนี้นะ ถ้าเข็มไม่ตีกลับ ไปเลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับไปเลขศูนย์เหมือนเดิม ก็แสดงว่า ระบบยางเราใช้ได้นะครับ เราก็จะถอดจากหัวจุกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมาใส่ อ่า ขวดน้ำยา ไอ อาร์ หกร้อยนะครับ แล้วก็ เราจะไล่อากาศโดยการเปิดตรงนี้ เปิดเสร็จเนาะ เปิดอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ แน่นครับ เราก็จะเปิดตรงนี้ก่อนนะ เปิดให้อากาศมันออกนะ ปึ๊บ แล้วก็มาไล่ตรงนี้ มันจะดังเซ็ต เปิดไปเลย นี่ครับดังปึ๊บเราปิดเลยปิดก่อน แล้วก็เอาเปิดตรงนี้เอาปิดตรงนี้ให้แน่น ปิดเสร็จนะครับ เราใช้ครีมดันนิดนึงครับให้มันแน่นจะได้ น้ำยาเราไม่รั่วออกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดน้ำยาโดยการเปิดตรงนี้เลยนะครับเปิดตรงนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดนี้เปิดนะครับเปิด เข็มตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะนี่เราก็มาเปิดตรงนี้ เปิดเปิดเข้าไปให้น้ำยามันเข้าไปแดงฟืดเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับ นะครับ พอน้ำยาเข้าเข็มตีขึ้นนะครับแบบนี้ นะ เข็มก็จะตีขึ้นปื๊ดอย่างเงี้ย ครับเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดตรงนี้ก็ได้ปิดตรงนี้ก็ได้ครับแต่ผมเลือกปิดตรงนี้เนาะ ปิดปุ๊บ เราก็เปิดนี้นะครับเปิดฟรีเปิดปั๊บไล่น้ำยานะครับเราก็เปิดเข้าไปมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะนี่ ประมาณครึ่งยี่ห้านะครับของห้าสิบเนาะอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ เสียบปลั๊กตู้เย็นนะครับให้ตู้เย็นทำงานก่อนแล้วก็ ค่อยเปิดน้ำยาเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลยนะ เสียบปุ๊บเข้าไป เดี๋ยวพอตู้เย็นทำงานนะครับเข็มตัวนี้ก็จะตีเด้งกลับคืนมาที่ เลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นอินเวอร์เตอร์ครับรอแป๊บหนึ่ง ตู้เย็นทำงานนะครับเพื่อนเข็มมันก็จะตีกลับมาเลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่มันจะดูดน้ำยาเข้าไปในระบบนะเพื่อให้ ตู้เย็นทำงานได้นะครับ นี่นะ นี่ครับมันก็จะตีกลับนี่ตู้เย็นทำงานแล้วนะนี่ตีกลับมางี้ จับดูนี่จะดิ้นนะครับ นะครับตู้เย็นทำงานแล้วมันจะดิ้นดีดกลับมาติดเลขศูนย์เราต้องเติมเพิ่มอีกนะครับเพื่อนครับ ครับ พอเราเปิดน้ำยาเข้าเนาะเข็มก็จะตีกลับอย่างนี้นะ ทีนี้เราจะเปิดให้มันเกินเลขศูนย์มาหน่อยนึงนะ นี่ครับ เปิดเกินเลขศูนย์มานิดนึงนะครับอยู่ประมาณเกินเลขศูนย์มาหน่อยนึงก็คือพอดีนะครับของน้ำยาที่เราจะเติมนะครับ นะนี่ก็ตู้เย็นทำงานดิ้นอยู่ เสร็จแล้วก็เปิดเปิดเปิดนี้ก่อนอ่ะเปิดแล้วก็เปิดนี้ ครับเข็มก็จะตีขึ้นนี่น้ำยาไหลเข้าระบบนะนี่ปื๊ด นี่ครับ ไหลเสร็จแล้วก็ปิด ปิด ปิดเข็มก็จะเด้งกลับลงมานะครับ ปิดเข็มก็จะเด้งกลับลงมา นี่นะ แล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เปิดใส่อีกให้มันตรงเลขศูนย์นะครับนี่ตรงนี้ประมาณเลขศูนย์นี่ นี่ครับอันนี้ยังไม่ตรงเนาะยังตกอยู่ พอสักพักเราก็เปิดอีก เปิดอีกมันก็เข้าไปอีก นี่ครับมันเข้าไปอีก นี่เปิดครั้งที่สามแล้วนะ สักห้าวิแล้วก็ปิด เดี๋ยวเราลองมือจับฝั่งคอยร้อนนะครับมันจะร้อนๆนี่ครับ อุ่นๆนี้คอยเย็นนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณเกือบถึงเลขศูนย์แล้วนะ นี่นะ เกือบถึงนะครับเราก็เปิดอีกปื้ดหนึ่งนะครับเปิดเพื่อให้มัน ถึงนะครับเลขศูนย์ ปื๊ด เข็มก็จะตีขึ้นปื๊ด ทิ้งไว้ห้าวินะครับแล้วก็ปิด ปึ๊บ นี้เราก็ปล่อยเลยครับปล่อยให้มันความเย็นมัน ได้ก่อนแล้วเราก็ค่อย มาดูว่ามันเย็นได้พอไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ